มะสัมพุทธเวชาจารณสัมปันโนสุขะโตโลกวิทุอานุตโรปุริสัธัมมสารติสันทะมะโนสานังปุตภควาโยอิมังโลกังสะเท วะกังสมมะรักังสัปรามะกังสัสสัมนาปรามณิปัจังสะเทวะมนุสร้างสยังอภิญญาสัจิกัตวะปเวเทสิโยธรรมะเทสสิอาทิกาลยานนงมาเจกาลยานา ปาริโยสานกัลยาณังสัตถังสะพายัญชนะเกวรปาริปุณังปาริสุทังระมะเริยังปะกาเสเสีตามะหังภะคะวันตังอภิปูชะยามิตามะหังภะคะวันตังสิรสานามามิ

กายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามาติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจตังริปุริสายุคานิอัตถุริสสะปุระลา เอสาภาคาวาโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทากินายโยอัญชลี

ตนตสุทานภะรยานโลจโนโลกาสะปาปูปะกิเลสะกาตโกวันธามิพุทธังอะมาทะเลนะตังตโมปฏิโปวิยะตาสสะตุโนโยมคัปปากามตะเปทะปินนโก โลโกตโรโยจตถาตติปโนวันธามิธรรมงอะมาทะเลนะตังสังโฆสุขิตาพยาติเกตตาสัญตอโยติตาสันโลโสตานุโคทัโกโลลาปิโนอาลิโยสุเมตัสโส วันตามิสังฆังอะมาทะเดนตังอิเทวเมฆันตาริปุชนายังวัดโทตยังวันทยตางิสังกตางปุญญังมายายามะมาสะปุภาทวามาหุนตุเวตาสะพระภาวสิทธิยาอิตาสะทาคตโโลกเกอุปันโน สัมมาสัมพุทธธัมโมจะเอสิโตนิยานิโกอุปัสสามิโกปรินิพพานิโกสัมโมทาคามิสุขตัปปเวทิโตมายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา กิเตนะปานุปปัตานัคคันโตคาสยาทิตังโรปุปาทานัคคันโตเวทโนปปัตานัคคันโตสัญโยปาทานัคคันโตสังคารูปาทานัคคันโตวิญญาโนปาทานัคคันโตเยสังปริญญาญาณ ทารมโนโสภะกวาเอวังหองสาวกวิเนิเตเอวังภาคาจปาณสสะภะกวาโตสาวกิสุอนุสาวสเนภะมุลาปวัตตาเตโพรปังอนิจจังเวทะน อนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจัรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจัสัพเพธรร චාරාමරණේන සෝකෙහි පරිත්‍ථේවේහි දුකින් හිතුමනසේහි උපඤ්ඤසේහි දුමෝ දින්නා දුක්ඛපරේතා අපේවණා මිමසකේවලස දුක්ඛකන්ධස අන්තකිරියා බන්යායේතාදී เจริปารินิพุตตังปิตังภะคะวันตังปุตติสะอะระหันตังสัมมาสัมพุทธังสัตตาการะสัมมาอนาคาริยังปปาจิตาตัสมิงพระกัวติพระมัจจริยังจรามาปิโกนังสิกาสาชีวะสมาปนาตังโนกรามัจจริยัง

ยาปิชาเนหิปัฏฐมังอิติวานิตังการิตังมาจิมาราเมโจนเนหิปัตุมาาตังปังนาทังปติทานจะชะนะนางอาตสาทังทีปัตุปาทิสากาเรเนตวาปุจยยมิหังอิทัง ปติทางไม่หัางขีพเมวะสมิชตูปปติสังขยนิโสจีวรงปติเสวามียาวาเทวาสิตาสะปฏิคาตายาโณนาสะปฏิคาตายา ตังสมากัสสวาตาตัพพสิริงสัพพสัมปัสานังปฏิฆาตายาญาวาเทวาหิริโกปินาปฏิจาตนาทางปฏิสังกยโยนิโสภินทปาตังปฏิเสวามิเนวาทวายนมัทายนมันตนายนวิปูสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสาธิติยายาพนาญาปิหิงสุปารติยาพระมจริยานุกะหยาอิติปุรานาจเวทนาปฏิหังคามินาวันจเวทนางนาอุปาเทสามียาตราชเมภะเวสติอนาวาจตังสุวิหโรจเต สังกายโยนิโสเซนาสนังปติเสวามียาวาเทวาสิตาสาปฏิคาตายาโอนณาสาปฏิคาตายาตังสมมาคัสวะตาตุปสิริงสัพพสัมภะสนังปฏิคาตายายาวาเทวาอุตุปริสยวินโนทนามปฏิสานลานารามาทาน ปัติสังขายนิโสคิลานาปัจจยเปสาชปริงรามปัติเสวามียาวาเทวาอุปันนานางวายาปิกานางเวทนานางปฏิกาตายาอภัยยาปชาบรมิตายาติ เทวตาสันติวิหารวาสินีโตเปกะเรโพธิคเรตาหิงตาหิงตาธรรมธานีนัพะวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตรวิหารมันตะเลเทราจมาชานวกาจะพิกโวน สารามิกาทานปฏิอุปาสกานิฆามาจะเตสานิฆามาจะอิสราสัปานโพตาสุขิธาภวันตุเตจาราพุชาเยปิจอาตาสัมภวาสังเสทชาตาอัตโตภปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิโุคาสัการโธตุสังนยังชาตุจิรังตตังธรรมโมธรรมมธาราจปุลาสังโคหตุสมมาโควะอาคายาจาหิตายาจังารมิลังคันตุสัตถามโมสัพเพปิธรรมมาจาริโนวุฒิสัมปะปุนายะธรรมเมอริยาปเวทิเต ปาสันนาหุตุสาเพปิปานิโนพุธาสาเสนสัมมาทาังปะเวชันโตคาลเลเทวภวาสโตูบทิภาวายัสตานสันสมิทางเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจัตราชังนิจังลาคันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนราชาโน ป่าจ้างราค้นตุสาพาทาสวันทามิพันเตสาพังอปารัทางกรมฐานมีพันเตมยังกตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินาคตังปุญญังไมฮัมตาตาพังสา